นิยายเสียงเรื่อง คืนรัก สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคน คืนรักนะคะเป็นนิยายสั้นนะคะที่ต่อจากเรื่องคืนหวามเป็นนิยายแนวอีโรติกค่ะในเรื่องนี้ก็จะตัด เลิฟซีนออกทั้งหมดนะคะจะไม่มีเลิฟซีนนะจะเป็นการอ่านที่ตัดเลิฟซีนออกไปนะคะเดี๋ยวมาฟังตอนแรกกันเลยค่ะ ปันดาวมองลูกค้าที่ทยอยกันเข้ามาในร้านเรื่อยๆด้วยความพอใจตั้งแต่เปิดร้านอาหารร่วมกับเมริสาเพื่อนรักมาครึ่งปีผลประกอบการของร้านดีขึ้นเรื่อยๆจนเธอตัดสินใจลาออกจากบริษัทหลักทรัพย์มาทำอาหารเต็มตัวเพราะตอนนี้แม่เพื่อนรักของเธอก็ตั้งท้องลูกคนแรกอุ้ยอ้ายเต็มทนและสามีของเมริสาก็ไม่อยากให้ภรรยาทำงานหนัก เมื่อไหร่จะมีผู้ชายคนไหนมาหวงมาห่วงเธอแบบนี้บ้างน่าอิจฉาชะมัด พี่ดาวลูกค้าโต๊ะนั้นล้อหล่อนะ ส้มซาพนักงานเสิร์ฟสะกิดบอกเธอที่กำลังคิดเงินง่วนอยู่ตรงเคาน์เตอร์หญิงสาวมองตามสายตานั้นจึงเห็นว่าลูกค้าคนนั้นเป็นชาวต่างชาติเขามากับผู้หญิงคนหนึ่งทั้งคู่ดูสวยและหล่อเหมาะสมกันดี ก็หล่อดี แฟนเขาก็สวย เสียดายเนอะไม่น่าพกเมียมาด้วยเลย ส้มซ่าทำหน้าเสียดายสุดๆพัดรูปการ์ตูนในมือเธอจึงยกมาตีไหล่คนพูดเบาๆแล้วเอ็ด ไปทำงานได้แล้วมาแอบมองลูกค้าอยู่ได้ถึงเขาไม่พกเมียมาด้วยเขาก็ไม่มองพวกเราหรอกอย่าดูนมเมียเขาซะก่อนอย่ากับลูกฟักส่วนเธอน่ะมันฝรั่ง พี่ดาวแรงอ่ะหรือไม่จริงเลยยะ ปันดาวบอกแล้วหัวเราะเมื่อสมซาสะบัดค้อนให้ทีหนึ่งแล้วออกไปเสิร์ฟอาหารหลายคนยุ่งกันอยู่มีลูกค้าเข้ามาอีก2รายเธอจึงผละจากเคาน์เตอร์ออกไปรับออเดอร์ รับอะไรดีคะ นอกจากรายการอาหารในเมนูแล้วทางร้านเราก็ยังมีอนันดาเสียงแปลนๆเป็นภาษาอังกฤษดังขึ้นพร้อมๆกับที่สาวสวยทรงโตยิ่งกว่าแม่สาวคนแรกที่นั่งอยู่ด้วยกันกับลูกค้าฝรั่งหน้าหล่อคนนั้นเดินปลาดเข้ามาที่โต๊ะดึงแก้วน้ำส้มแล้วสาดใส่หน้าผู้หญิงคนนั้นไปเต็มๆคนถูกสาดลุกขึ้นมาเต้นเรา ฉันไม่ยอมนะคะอนันดาไม่ได้ใครกัน ลิซ่าทำอะไรของเธออนันดาเคโทรผุดลุกขึ้นดวงตาของเขาวาววับยังโกรธจัด หนีมาไกลถึงเมืองไทยไม่คิดว่าลิซ่ายังตามมารังควานเขาถึงนี่ เพราะแบบนี้ใช่ไหมคะคุณถึงหลบหน้าฉันบอกใครต่อใครว่ามาทำงานที่แท้ก็มากกนางนี่ อย่ามาหยาบคายแถวนี้นะอนันดาเสียงเข้มดวงตาคมดุวาววับอย่างที่ทำให้คนทำอดใจสั่นขึ้นมาไม่ได้ปันดาวในฐานะเจ้าของร้านจึงต้องเตรียมมาห้ามทัพ เธอเดินมาหยุดด้านข้างของนายต่างชาติหน้าหล่อแต่อารมณ์ร้อนๆของคนทั้งสามทำให้เธอไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นห้ามอย่างไรดี อนันดาฉันไม่ยอมนะคะ นางแบบสาวทรงโตที่ปันดาวเพิ่งจะรู้สึกคุ้นตาก็ตอนเดินเข้ามาไกลๆส่วนแม่สาวตรงหน้านี่ก็คุ้นเหมือนกันใช่ละลิซ่าเวลสันนางเอกหนังคนดังที่เมื่อ7 ปีที่แล้วได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วยแต่หลังๆไม่มีผลงานหนังออกมาให้เห็นอีก หลายคนอาจจะจำไม่ได้เพราะลิซ่าอ้วนขึ้นจากเดิมและทำศัลยกรรมจนหน้าเปลี่ยนแต่เธอจำได้เพราะเป็นคอหนังต่างประเทศคนหนึ่งเหมือนกัน ว้าว ไม่ยอมก็เรื่องของแกแกรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นอะไรกับอนันดา ลิซ่าตวาดเพราะความหึงหวงจึงลืมรักษาภาพลักษณ์ไปสนิท ก็เป็นแบบเดียวกับที่เธอเป็นนั่นแหละแก ลิซ่าขยับเข้ามาแบมบี้เองก็ไม่ยอมน้อยหน้าเธอขยับมายืนจังก้าแววตาเอาเรื่องเช่นเดียวกันเอาสิฉันก็มีมือเหมือนกัน หยุดพอที ชายหนุ่มผู้เป็นต้นเรื่องห้ามทับแล้วคว้าหมับมาที่ข้อมือของปันดาวเพราะคิดว่าเป็นแบมบี้นางแบบสาวทรงโตชาวละตินคู่ควงกันใหม่เขาวางเงินลงบนโต๊ะแล้วลากถูลู่ถูกกลางปันดาวออกไปจากตรงนั้นเพราะกลัวว่าจะมีใครแอบเก็บภาพของเขากับบรรดาสาวๆได้ สองสาวเองก็ลืมให้ความสนใจกับอนันดาเพราะมัวแต่จ้องตากันอย่างไม่มีใครยอมใครกว่าจะรู้ตัวชายหนุ่มก็ขับรถปลาดออกไปแล้วท่ามกลางความตกใจของพนักงานในร้านที่ได้แต่หันมามองตากันปริบๆแกพี่ดาวไปกับเขาทำไมอ่ะส้มซ่าหันมาถามเพื่อนร่วมงานที่ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันทำได้แต่เพียงคาดเดาตามที่เข้าใจ พี่ดาวคงรู้จักมั้งแก หูยรู้จักคนหล่อๆแบบนี้ก็ไม่ยอมบอกน้องบอกนุ่งแย่จริงๆเลย ส้มซ่าบ่นอุบก่อนสะดุ้งตกใจกับเสียงแหลมๆของแม่สาวที่เข้ามาหาเรื่องคนอื่นก่อนอนันดา ลิซ่าวิ่งออกไปจากร้านตามรถของเขาไปแต่ไม่ทันบ้าเอ้ย เพราะแกนั่นแหละนางบ้าบุกเข้ามาทำไม อนันดาอารมณ์เสียแล้วเห็นไหม แบมบี้โกรธจัดเขาเป็นของฉัน ลิซ่าตวาดแต่แบมบี้ที่มาทีหลังไม่คิดยอมแพ้ แล้วผู้ชายเขายอมเป็นของหล่อนหรือเปล่าเลยยะอนันดาเขายังโสดยังเนื้อหอม สาวๆที่ไหนก็มีสิทธิ์เข้ามาดมได้ไม่เฉพาะแกหรอกอย่านางดาราตกอับ แก ลิซ่าตาวาวับแบมบี้เชิดหน้าออกไปเรียกแท็กซี่กลับที่พักอย่างหงุดหงิด ปันดาวนั่งตัวแข็งทื่อตายังเบิกค้างยังทำอะไรไม่ถูกที่อยู่ๆก็ถูกลากออกมาจากร้านเธอมัวแต่ตกใจที่ได้เห็นหน้าดาราดังตัวเป็นๆอย่างลิซ่าจึงไม่ทันรู้สึกว่าเขาคว้าข้อมือเธอไว้แล้วลากมาถึงรถเปิดประตูแล้วยัดเธอเข้าไปพอเสียงสตาร์ทรถของเขาดังขึ้นและรถแล่นออกไปนอกร้านแล้วนั่นแหละเธอถึงเพิ่งเริ่มโวยวาย ไว้คุณจะพาฉันไปไหนคะ เธอ ชายหนุ่มตกใจเพราะเพิ่งจะหันมาเห็นหน้าคนข้างๆ เธอมาได้ยังไงก็คุณพาฉันมา แล้วเธอก็ยอมขึ้นมาง่ายๆแบบนี้น่ะเหรอ เขาย้อนถามทำให้หญิงสาวชักยัวเท้าสะเอวมองเขาตาวาวับ ฉันตกใจขามันก็เลยก้าวตามคุณมาคิดว่าฉันหนีตามความหล่อของคุณมาหรือไงอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยในสายตาฉันคุณไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยสักนิดไม่รู้ผู้หญิงสองคนนั่นน่ะแย่งเข้าไปได้ยังไง เธอว่าไงนะ ชายหนุ่มเสียงเข้มผู้หญิงคนนี้พูดภาษาอังกฤษชัดแจ๋วเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้แปลผิดแน่เธอบอกว่าเขาไม่มีอะไรน่าสนใจ ผู้ชายอย่างอนันดาเคโทรนี่น่ะเหรอไม่มีอะไรน่าสนใจเธอมันบ้าไปแล้ว พาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย เธอออกคำสั่งแต่นอกจากอนันดาจะไม่หาทางกลับรถแล้วดูเหมือนเขายังเพิ่มความเร็วของรถขึ้นไปอีก ปันดาวตกใจเริ่มโวยวาย คุณยูเทิร์นตรงนั้นเดี๋ยวนี้นะ ไม่ก็จอดฉันจะหาทางกลับเอง ไม่ คุณนี่คุณคิดจะข่มขืนฉันเหรอที่นี่ประเทศไทยนะ จะมาทำอะไรตามอำเภอใจเหมือนที่บ้านเมืองคุณไม่ได้ฉันเอาคุณตายแน่ ผู้ชายอย่างฉันไม่จำเป็นต้องข่มขืนใครเพราะแค่มอง ชายหนุ่มใช้ดวงตาสีน้ำข้าวของเขามองมาบนต้นขาเธอแช่นานเป็นพิเศษเมื่อเลื่อนสายตามาถึงทรวงอกอิ่มที่สวมเสื้อลูกไม้ทับอยู่ทำให้ปันดาวนึกเจ็บใจวันนี้เธอไม่น่าใส่กระโปรงสั้นตัวนี้มาเลยให้ตายสิ แค่มองแล้วอะไร แค่มองก็พร้อมกระโจนขึ้นเตียงกับฉันแล้วนะสิ อีผู้ชายหลงตัวเอง หญิงสาวเบ้ปากแม้ในใจลึกๆแล้วจะคิดว่าที่เขาพูดมันคงจะไม่ผิดอะไรนักก็เขาหล่อล่ำออกขนาดนี้ขนาดแม้พวกสาวๆที่ร้านเธอยังมองตาเป็นมันแม้แต่เธอก็ยังอดไม่ได้แต่เรื่องอะไรจะพูดออกไปให้ในนั้นได้ใจขึ้นไปอีก ชายหนุ่มหัวเราะขึ้นกับท่าทางของเธอและตอบประโยคที่ทำให้หญิงสาวแสนจะเจ็บใจว่า ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะปล้ำเธอหรอกบอกเลยไม่ใช่สเปค เขามองไปยังร่องอกขาวๆที่โผล่พ้นคอเสื้อแขนกุดลายลูกไม้แบบพอดีตัวของเธอ หญิงสาวหน้าแดงแป๊ดยกมือมาปิดหน้าอกตัวเองและตวาดเสียงดัง ไม่ใช่สเปคก็พาฉันไปส่งร้านสิอยู่ๆพาฉันมาแบบนี้ใครจะคิดยังไง ยังพากลับตอนนี้ไม่ได้ เขาบอกทำให้หญิงสาวยิ่งโวยวาย หมายความว่ายังไงที่ว่าพากลับบ้านไม่ได้ ก็ไหนว่าฉันไม่ใช่สเปคของคุณไงไม่ใช่แล้วทำไมไม่พากลับจะพาฉันไปไหนนี่อย่าคิดว่าผู้หญิงไทยจะใจง่ายเหมือนข่าวที่ประเทศคุณเขียนกันนะขอบอกว่าไม่จริง หยุดโวยวายสักทีนะหนวกหู ชายหนุ่มทำหน้ารำคาญแล้วเร่งความเร็วรถขึ้นไปอีก ปันดาวหน้าเสียมองทางหนีทีไล่พอเห็นว่าเขาชะลอรถเมื่อมีคนจะข้ามถนนก็เตรียมจะเปิดประตูแต่ระบบล็อกของรถเขาดีเยี่ยมจนเธอไม่สามารถเปิดมันออกได้จึงต้องทุบกระจกแล้วใช้ปากเป็นอาวุธแทน ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ทำบ้าอะไรของเธอ ช่วยด้วยไอ้ฝรั่งบ้ากามมันจะปล้ำฉันช่วยด้วยค่ะ หญิงสาวยังทุบรถไม่หยุดอนันดาโมโหตามองเห็นป้ายโรงแรมม่านรูดชั้นดีเข้าพอดีจึงเลี้ยวรถเข้าไป ปันดาวอ้าปากค้างริมฝีปากอิ่มสั่นระริกแววตาวับวาวเหมือนแม่เสือร้ายที่จ้องขย้ำเหยื่อ แกจะทำอะไรฉันไม่นะ หญิงสาวมองหาของใกล้มือในรถพอเจอก็โยนใส่ตัวเขาไม่ยั้งปากก็ด่าไม่หยุด ไอ้บ้ากามไอ้ฝรั่งขี้นกไอ้คนต่างชาติมาเที่ยวประเทศเขาแล้วยังจะมาข่มขืนในประเทศอีกฉันไม่ปล่อยนายไปแน่คอยดูนะถ้าฉันออกไปได้ ริมฝีปากอิ่มจิ้มลิ้มถูกปิดทันทีเมื่อปากร้อนๆนาบลงมาหาหญิงสาวเบิกตากว้างขึ้นด้วยอาการตกตะลึงจริงอยู่นี่ไม่ใช่จูบแรกแต่การจูบที่ผ่านๆมาของเธอไม่เคยใกล้ชิดถึงขนาดลิ้นแลกลิ้นอย่างดีก็แค่ประกบปากแล้วเคลื่อนปากบดเบียดกันไปมาเท่านั้นแต่จูบหนนี้ อย่า ปันดาวโกรธตัวเองที่เผลอไผลไปกับสัมผัสเร่าร้อนของชายต่างชาติที่ถือเป็นคนแปลกหน้าสำหรับตัวเองเขาเป็นใครเธอก็ไม่รู้ยังจะปล่อยใจปล่อยกายไปกับเขา ริมฝีปากหนาได้รูปกระตุกขึ้น อย่างย่ามใจก็บอกแล้วว่าคนอย่างเขาแค่ได้จูบผู้หญิงที่ไหนก็ละลายเป็นของเหลวเสียทั้งนั้น แล้วแม่คนนี้ก็ทั้งหวานทั้งร้อนแรงจนทำให้เขาปวดหนึบไปทั้งตัว ชายหนุ่มก้มหน้าลงมาเรื่อยๆรั้งขอบกางเกงชั้นในของเธอลงแต่แสงไฟที่เปิดขึ้นนอกรถทำให้เขาชะงักและนั่นเหมือนแสงสว่างที่ทำให้ปันดาวรอดตาย หญิงสาวผลักเขาออกห่างลนลานดึงเสื้อและกระโปรงตัวเองให้เข้าที่พนักงานของโรงแรมที่ทะเลอทะลาเข้ามาเปิดห้องให้หน้าเสียเมื่อหญิงสาวเปิดประตูรถลงมาผมเผ้าเธอยุ่งเหยิงปากบวมเจอแต่หน้าแดงก่ำขอโทษครับพนักงานค้อมศีรษะให้อนันดาที่ตอนนี้มองกลับมาด้วยสายตาดุดันที่โดนขัดอารมณ์เสียได้ พนักงานรีบไปเปิดห้องและ air conditioner ให้และผายมือนอบน้อม เชิญครับ พนักงานเปิดผ้าม่านสีทึบออกไปหญิงสาวผวาตามออกไปแต่มือใหญ่หนาคว้าแขนเธอไว้ปันดาวตกใจร้องเรียกให้พนักงานคนนั้นช่วยแต่เขาเดินเลี้ยวไปไม่เหลียวหลังเธอสะบัดเร่า ปล่อยนะฉันจะกลับบ้าน เธอแน่ใจแล้วว่าจะกลับไปทั้งที่เราสองคนยังไม่ได้ทำอะไรกันให้เสร็จ เสร็จบ้าเสร็จบออะไรปล่อยฉัน หญิงสาวดิ้นหนีปากก็ร้องตะโกนลั่นจึงถูกตวัดตัวมาอุ้มแล้วเดินดุ่มเข้าห้องไปพอเธอดิ้นหนักๆเข้าแถมทุบมาบนตัวเขาไม่ยั้งแต่ละหมัดหนักๆทั้งนั้นอนันดาทนไม่ไหวจึงโยนเธอลงไปบนเตียง หลังเธอกระแทกกับฟูกจุกจนตัวงอ ก็เสร็จตอนนี้ไง เขากระซิบพร่าข้างหูเมื่อล้มตัวลงนอนข้างๆเสียงกระเสานั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขนลุกชันกระเถิบตัวหนีแต่ชายหนุ่มกักเธอไว้ในวงแขน ผู้ชายหล่อๆอย่างคุณคงไม่ข่มขืนผู้หญิงไม่มีทางสู้หรอกใช่ไหมคะ หญิงสาวเริ่มใช้ไม้อ่อนเพราะนั่นเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เธอรอดไปได้ ไม่แน่นอน เขาบอกทำให้ปันดาวใจชื้นยิ้มออกมาได้บ้างแต่ประโยคต่อมาทำให้รอยยิ้มของเธอหุบลง เพราะแค่จูบเธอก็เต็มใจแล้ว กำปั้นเล็กต่อยไปบนท้องน้อยเขาอนันดาจึงรวบแขนเธอขึงพรึดเหนือศีรษะ ตาสีเทาจ้องตาเธอในตากรุ้มกริ่มนั่นบอกกับเธอว่าเขาไม่ปล่อยเธอไปแน่ ลองดูหน่อยไหม ไม่ หญิงสาวส่ายหน้าดิกพอรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาหน้าปากลงมาเหมือนเมื่อครู่นี้ร่างกายเธอต้องยอมโอนอ่อนไปกับเขาแน่เพราะเมื่อครู่นี้ถ้าพนักงานคนนั้นไม่เข้ามาขัดจังหวะป่านนี้เธอกับเขาคงไปไหนถึงไหนกันแล้ว ไม่กล้าเหรอ ไม่ใช่ไม่กล้าแต่ไม่อยากลองปล่อยนะ หญิงสาวเดียนเราชายหนุ่มจึงก้มหน้าลงมาตรงเนินอกที่กระดุมยังติดไม่เรียบร้อย บ้าเอ้ยชายหนุ่มสบถอย่างหัวเสียมองหน้าปันดาวที่นอนหายใจรวยรินเพราะเจ็บจนขยับตัวลุกไม่ได้แล้วพ่นลมหายใจรดต้นคอตัวเองใครจะคิดว่าแม่สาวไทยปากร้ายคนนี้จะยังไม่เคยนอนกับใคร น้ำตาร้อนๆไหลออกจากดวงตาของปันดาวเธอมองเขาด้วยสายตากล่าวโทษจนอนันดารู้สึกสะเทือนใจอยากเป็นคนเข้าไปปลอบเธอว่ามันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดเขาขยับไปหาเธอกระเถิบสะโพกหนีมองเขาเหมือนลูกกวางระแวงภัย อย่า ฉันขอโทษเขาพูดดีกับเธอเป็นครั้งแรกยื่นมือมาวางบนขาเธอแต่หญิงสาวชักออกดวงตาสีเทามองบนหว่างขาเธอเขายื่นมือไปแตะแผ่วเบาคล้ายอยากทนุถนอมแต่เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสขนบนกายของเธอก็ลุกชันมาทั้งตัวอนันดากระตุกยิ้มบางๆหนาวเหรอ หญิงสาวไม่พูดอะไรกับเขาขยับลุกจะยืนขึ้นแต่เวียนหัวจนเซ เขาจึงกระตุกแขนเธอมานั่งตักสะโพกเธอร้อนวาบเมื่ออะไรร้อนๆแข็งๆทิ่มแทงมาบนสะโพกแล้วดุนดันอยู่ใกล้ๆกับตรงนั้น เธอขยับดิ้นหนีแต่คนถูกทับคำรามในลำคอมาไกลขนาดนี้แล้วใครหยุดได้ก็บ้าเต็มที เมื่อความสุขผ่านไปอารมณ์เศร้าด้วยความเสียดายตัวก็แล่นผ่านมาแทนที่หญิงสาวเหลียวมองรอบกายเขาหลับไปแล้วด้วยสีหน้าสุขสมน้ำตาร้อนๆไหลรินแต่ก็สายไปแล้วในเมื่อเธอเต็มอกเต็มใจเป็นของเขาเขาไม่ได้ฝืนใจเธอเลยสักนิดเธอตกที่นั่งเดียวกับเมริสาคือได้สามีมาอย่างไม่ตั้งใจแต่โชคดีของเพื่อนรักที่กรันเป็นผู้ชายที่ดีมากแต่สำหรับเธอเขาเป็นใครก็ไม่รู้แถมมีผู้หญิงมาตบตีแย่งชิงแสดงว่าเขาต้องเป็นผู้ชายเจ้าชู้แน่ๆ ชายหนุ่มยังนอนหลับสนิทลมหายใจเขาสม่ำเสมอแสดงออกถึงการหลับลึก เธอมองเขาอย่างสำรวจเพราะนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้พบกับเขา ผู้ชายคนนี้หล่อมากหล่อน้องๆนายแบบเลยเชียวล่ะผมเขาอยากสกสีน้ำตาลเข้มใบหน้าออกเหลี่ยมมีหนวดและเคราพอเซ็กซี่น่ามองไม่รกตา ดวงตาเขาค่อนข้างโต จมูกโด่งมาก โดยรวมแล้วเขาน่ามองมากกว่าผู้ชายทุกคนที่เธอเคยเห็น ปันดาวนึกถึงบทรักร้อนแรงระหว่างเขาและเธอที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ รอยจ้ำแดงตรงเนินอกและคอ ยังมีให้เห็นไว้เตือนใจให้เธอรู้สึกเสียใจในความใจง่ายของตัวเอง หญิงสาวมองหาเสื้อผ้า หยัดกายลุกจากเตียงนอนใหญ่มาสวมเสื้อผ้าที่เขาถอดทิ้งกระจัดกระจาย กระดุมมันหลุดไปหลายเม็ด แต่เธอก็ยังลนลานแต่งตัวให้เสร็จ ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมาเห็นเขา เธอปาดน้ำตาอีกครั้ง หักใจเดินออกไปไม่เหลียวหลังกลับมามอง ชายนิรนามที่พรากความสาวไปจากเธอตลอดกาลอีก อนันดาตื่นขึ้นมาหลังหลับลึกเกือบชั่วโมง เห็นรอยยับย่นข้างเตียง รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นในหน้า แต่รอยเลือดจางๆบนที่นอนก็ทำให้เขาสะท้อนใจ แต่ลึกๆก็อดดีใจไม่ได้ที่อย่างน้อยยังหลงเหลือผู้หญิงบริสุทธิ์ให้เขาได้ครอบครอง เขาคิดว่าเธอเข้าห้องน้ำจึงยังไม่ขยับลุกไปไหน แต่รออยู่เกือบ10 นาทีก็ยังไม่เห็นเธอออกมาจึงลุกเดินไปเคาะประตูห้อง คุณยังไม่เสร็จอีกเหรอ จะ3 ทุ่มแล้วนะจะให้ผมไปส่งที่ไหน เงียบไม่มีเสียงใดตอบรับ เขาบิดลูกบิดประตู มันไม่ได้ล็อกจึงเปิดเข้าไป แต่ในนั้นว่างเปล่าไร้เงาของหญิงสาว บ้าเอ้ย ป่านนี้เตลิดไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็โดนลากไปรุมโทรมกันหรอก ชายหนุ่มสบถหยาบคาย เขาวางเงินค่าห้องไว้แล้ววิ่งออกไป สวนกับพนักงานคนหนึ่งจึงถาม เห็นผู้หญิงที่มากับฉันไหม ขึ้นแท็กซี่ไปแล้วครับ พนักงานชายคนหนึ่งตอบ เมื่อชายหนุ่มถามเป็นภาษาไทยด้วยสำเนียงไม่ชัดนัก อนันดาพยักหน้าแล้วขับรถออกไปที่ร้านอาหารของเธอ แต่ร้านปิดเงียบ เพราะเลยเวลาเปิดบริการ เขาพรูลมหายใจรดหน้าตัวเอง ขับรถกลับโรงแรมหรูอันเป็นที่พัก ระหว่างมาธุระสำคัญที่ประเทศไทยเกี่ยวกับการทำธุรกิจของเขา ไว้พรุ่งนี้เขาไปพบเธอก็คงยังไม่สาย เมริสาตกใจที่เพื่อนรักโทรมาลางานแต่เช้า เสียงเครือเหมือนคนเป็นไข้ แกไม่สบายเหรอดาว อืม ปลายสายตอบกลับมา เสียงเธอทั้งเครือทั้งแหบ พอร้องไห้มาทั้งคืน ตอนเช้าปวดหัวจนลุกไม่ไหว จนต้องโทรมาขอลางาน แกดูร้านคนเดียวไหวไหม โธ่ถามอะไรอย่างนั้น แต่ก่อนตอนที่แกยังไม่ลาออกฉันก็ดูอยู่คนเดียว ก็ตอนนั้นแกยังไม่ท้องโยแบบนี้นี่ เดี๋ยวสามีแกจะมาหาว่าฉันใช้งานแกหนัก บ้าไปสนอะไรกับคุณกรัน รายนั้นอยากให้ฉันนอนอยู่เฉยๆไม่อยากให้ทำอะไร แบบนั้นก็เป็นง่อยตายกันพอดี เมริสาส่ายหน้าเมื่อนึกถึงสามีของเธอที่ได้มาแบบบังเอิญ แต่เป็นความบังเอิญที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ตอนนั้นหากเธอไม่เมาจนเข้าใจผิดว่าเขาคืออดีตคนรักที่ทิ้งเธอไปจนเข้ามานัวเนียคลุกวงในเขาก่อน เธอก็คงไม่ได้สามีดีๆแบบนี้ แต่ใครก็อย่าเอาอย่างเธอเลย เพราะความโชคดีมันไม่ได้มากันง่ายๆ พลาดแล้วพลาดเลยย้อนเวลากลับคืนมาไม่ได้ ก็ดีอาจจะขอลางานสัก3 วันนะ เสียงแกไม่ค่อยดีเลยไปหาหมอหรือยังเดี๋ยวปิดร้านแล้วฉันไปเยี่ยมนะ ไม่ไปหรอกกินยาแล้วนอนก็คงดีขึ้น ตามใจแกพักให้มากๆเดี๋ยวฉันทำซุปไก่ร้อนๆไปเยี่ยมแกตอนเย็นงั้นแค่นี้นะฉันอาบน้ำแต่งตัวไปร้านก่อนดูแลตัวเองดีๆด้วย เมริสาวางสายไปปันดาววางโทรศัพท์ไว้บนหัวเตียงแล้วหลับตาพยายามข่มตาให้หลับแต่ภาพของผู้ชายคนนั้นก็ยังลอยวน บ้าเมื่อไหร่จะเลิกคิดถึงตานั่นสักทีป่านนี้เขาคงลืมเธอไปแล้ว หญิงสาวตวาดตัวเองดึงผ้านวมมาคลุมโปงแต่น้ำร้อนๆมันคอยไหลออกมาจากหางตาอยู่เรื่อย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของเรื่องคืนรักค่ะสามารถดาวน์โหลดอ่านต่อจนจบได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะในราคาเพียง69 บาทค่ะเรื่องนี้นะคะถ้าใคร อยากอ่านให้แบบเต็มอารมณ์ก็ต้องอ่านเรื่องคืนหวามด้วยนะคะมันจะมีเป็นเซตคืนหวามแล้วก็คืนรักค่ะ เรื่องนี้เป็นแนวอีโรติกนะคะดังนั้นคลิปที่ลงใน YouTube จึงไม่มีเลิฟซีนนะคะแต่แบบอ่านที่จะลงให้อ่านใต้คลิปเนี่ยคือฉบับเลิฟซีนเต็มค่ะฝากดาวน์โหลดมาอ่านด้วยนะคะ